ทุกคนผมเจอของจริงแล้วว่าราชายิงหัวเว้ย ผมว่าเกมนี้ไม่ได้เดินแน่อะ ดูชื่อก็รู้แล้ว เอาราชายิงหัวไปโดดทำไมตรงนั้นน่ะลงมาหน่อย หรือว่าราชายิงหัวจะแคมป์ เฮ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว นี่อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หรือว่าเขายังไม่เปิดโปรอะ เฮ้ยไม่ดีเขาไม่ได้โปรเขา แบบโหดเฉยๆอะ ถ้าเขาไม่โหดเขาคงไม่ตั้งว่ายิงหัวหรอก แต่ไม่แน่เมื่อกี้ผมอาจจะฟุกก็ได้นะ โอ้โหราชายิงหัวแอบอีกแล้วเขาน่าจะเป็นนินจาด้วยนะดูตรงแล้ว อ๋อเมื่อกี้จุดยังขึ้นตรงนี้อยู่เลยไปไหนเหรออ๋อนี่ไง แต่เป็นไรไม่รู้ว่าเขาชอบวิ่งหนีผมมาดู เฮ้ย เขาว้ามาด้านหลังได้ไงไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอ๋อ โฟกอีกแล้วว่ะ ไม่คือตอนนี้เขายังไม่เอาจริงไง ถ้าเขาจริงผมคงสู้ไม่ได้อะ แต่ราชายิงหัวจะเลือกปืนอะไรมาเล่นวะ ราชายิงหัวเลือกปืน King Wishing กับ ยู ซี มาเล่นวะ แต่ผมจะทิ้ง King Wishing ออกนะผมจะเล่น ยู ซี ก็บอกเดียว เล่นกับราชายิงหัวมันเล่นซ่อนแอบเลยอะ เฮ้ยเกมนี้ไม่แคมว่ะ นี่เอาไปหนึ่งนัดก่อน เฮ้ยสเต็ปจิงโจ้ว่ะมาดิจิงโจ้กับจิงโจ้เนี่ย เอาหายตัวอีกแล้วไปอยู่ไหนวะ อ๋อเนี่ยเนี่ยเห็นแล้ว เฮ้ยทำไรมายิงดิ อ๋อน่าจะไม่มียานะเหลี่ยมนี้ไหมวะ ไม่ดีกว่านะ ดูเหมือนว่าราชายิงหัวจะไม่มีแม็กซิมนะ พันยาโคตรช้าเลยอะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว มาดิยิงนกไปหนึ่งสเต็ป ผมว่าน่าจะไปเปิดโหมดพระเจ้ามาเมื่อกี้เอามีดุ้งมีดุ้ง วิ่งสวนแบบนี้ ก็โดนดีครับ ทุกคนว่าผมทำอะไรเขาเกินไปไหมวะ ถ้าสมมุติเขาไม่ได้เปิดโปรล่ะ แต่ชื่อก็บอกอยู่นะว่าราชายิงหัว หัวเมตีนมั้ง ไอ้หัวเมตีนนี่เป็น กำ แบบกำกลางไหมผมเป็นคนใต้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าคำว่ารูโบงนี่รู้เลยนะมันแปลว่าน่ารักแบบเธอโคตรรูโบงเลยแบบนี้แปลว่าเธอน่ารักมาก เฮ้ยเผลออัดตัวโทษโทษโทษ เขาจะโกรธผมไหมวะไปเผลออัดตัวเขาอะ ก็มาถึงเกม สี่ศูนย์ แล้วนะเกมนี้น่าจะเขาน่าจะเอาจริงแล้ว ผมว่าจะเล่น ลูกซองนะก็บอกเดี๋ยวพอ เผลอๆเขาจะเอาหมัดมาต่อยผมก็ได้นะ เฮ้ยตื่นเต้นว่ะแบบเกมนี้เขาน่าจะเอาจริงอะ ผมคงสู้ไม่ได้แน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรตรงนั้นอะนี่อ๋อสรุปแล้วคือยิงหัวแค่ชื่อนะตัวน่าจะผู้เล่นใหม่มั้งก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับไปละบ๊ายบาย